มาต่ออันนี้เลยคุณผู้ชมอันนี้ก็ต้องยิ้มแก้มปริเหมือนกันคุณค่ะ
ค่ะ
ก็นี่ค่ะคู่จิ้นค่ะ
โอ้ย
มิ้นเวียคุณก็นะคะนอกจากเป็นคู่จิ้นแล้วก็ยังต้องรอขยับขากรรไกรรอเลยอ่ะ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 วอร์มรอเลยนะคะกับเรื่องนี้ค่ะคู่ซ่ารสแซ่บค่ะ happy กันแน่นอนไปดู
ผ่านแน่นอน ใช่ค่ะ
fitting ไหมคะ
ฉันตั้งใจเอาไว้แล้ว ว่าจะกำจัดพ่อปลาไหลอย่างคุณให้ได้
ปลาไหลตัวนี้ never die ไม่มีวันตาย
ศึกใหญ่ระหว่างแม่ปลาร้ากับพ่อปลาไหลมาแล้วจ้า รับรองว่าม่วนหลายเด้อละครคู่ซ่ารสแซ่บคู่พระนางเวียร์ ศุกลวัฒน์และมินพีชยา เจอกันจนรู้ใจ แต่ที่ไม่ธรรมดาต้องฮาแบบเล่นใหญ่ จัดเต็มตั้งแต่วันลองเสื้อผ้าหน้าผมเลยจ้า เยอะกว่านี้มีอีกไหมโอ้โห ตั้งแต่หัวจรดเท้า ยกให้เวียกับบทไฮโซหนุ่มจอมกะล่อนกรพงศาตราบุรินทร์ไม่เนียบไม่ออกจากบ้านจริงๆนะเนี่ย สวยสไตล์สาวมั่นไม่กลัวใคร มินพีชยามาพร้อมกับลุคนักธุรกิจไฟแรง เจ้าของโรงงานปลาร้านามว่ารสรินเนิร์ดสูงชัน ต้องมาจับคู่ฮากันกระจายแบบนี้ ดูจะเข้าท่า ยิ่งพูดถึงปลาร้าปุ๊บ เรื่องแซวก็มาปั๊บเลยจ้า
เราก็ชอบกินปลาร้าจริงๆ แต่ว่าพี่เวียอาจจะเล่นยากหน่อยนะทำเป็นไม่กินปลาร้าเนี่ย
เหม็น กินเป็นน้ำไม่ได้ต้องกินเป็นชิ้น
<laughs> ก็มินว่าสั่งคัดปุ๊บพี่เวียก็อาจจะโซยอะไร
โซย
เออทำไม่ไม่เออ
ในฉากแบบต้องแบบไม่ต้องเหม็นแต่แบบน้ำลายกลืนน้ำลายอย่างเงี้ย
ต้องเหม็นนะ น้ำลาย
เต็มที่ครับกัดกันทั้งเรื่องฮะ
พี่เวียพี่เวียพี่เวียคนเดียวก็แซ่บแล้วมั้งคะนอ
โอ้
แนทณัฐชาใสๆฮ่าฮาพร้อมเจอคู่ปรับสมน้ำสมเนื้อแบงค์อาทิตย์ อีกคู่ที่น่ารักมุ้งมิ้ง ยกให้ honethanakorn เทสไตล์เหยี่ยวข่าวเสื้อยีนกางเกงแนวแนวพร้อมลุยทุกสถานการณ์ เจอกับสาวหวานพลอยวรังคนาง แบวทุกมุมจริงๆ
ลุคหวานๆใสๆแล้วก็ขี้อายค่ะ แอบชอบพลวัตแต่ไม่กล้าบอก
เป็นคนนิ่งๆแต่เป็นคนเขินคงเป็นคนขี้อายเหมือนกัน
ฝากละครเรื่องคู่ซ่ารสแซ่บด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามคู่เราสองคนด้วยค่ะ
ผู้ร่วมขบวนการมีอีกเยอะ นำทีมโดยอ้วนมณีนุช ก้อยสิรินุช เบบี้ไมค์ปรัชญานันท์ จิ๊กนวรัตน์และทูนหิรัญทรัพย์ รับรองว่าแซ่บเสด็จแน่นอน พบกับคู่ซ่ารสแซ่บตอนแรก จันทร์ที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้ แล้วเจอกันเด้อ
แล้วเจอกันนี่แน่
เด้อค่ะเด้อ
ฮัลโหลฮัลโหล
ยังไงคะยังไงคะ
ฮัลโหล mayday mayday
ฮัลโหล
ฮัลโหลพี่เวียใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะพี่เวีย
น้องมินใช่ไหมคะขอนัดล่วงหน้าเลยค่ะสนามข่าวบันเทิงมาไหมคะมาไหมคะคุยกับคุณปุ้มออกมา
นัด มานะคะ ฮัลโหลฮัลโหลอยากให้มานะคะจริงๆอยากให้มาทั้งสามคู่เลยนะคะได้ค่ะได้เดี๋ยวแจ้งวันโอเคค่ะโอ้
ค่ะคุณผู้ชมถามว่าเราทานยาไหมเมื่อเช้าหมอให้แต่เราไม่ได้ทานค่ะ
เอาติดต่อไว้เรียบร้อย
อ่ะ
ทาบทามแล้วล่ะบอกเลย
มาแน่
มาแน่นอนเดี๋ยวเตรียมปลาร้ารอ
ค่ะแต่ว่าอย่าลืมวันที่ยี่สิบนะคะเปิดจอรอไว้เลยนะคะ
คู่ซ่ารสแซ่บ
ค่ะ
แซ่บแน่นอนฮาแน่นอนนะคะ